สวัสดีครับ มาพบกับช่องยุทธ หนองไผ่ฟาร์มกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาให้อาหารเสริมไก่นะครับวันนี้ครับ เราจะไปขุดหญ้าไปสับหญ้ามานะครับ ให้ ไก่กินเป็นอาหารเสริมนะครับ บางครั้งเราก็เอาผัก เอาผักเศษเอาอะไรอยู่ที่เอาผักเศษเอาอย่างอื่นให้กินด้วยนะครับ ถ้าแต่ว่าถ้าเป็นผัก เราจะเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เราจะเอาแช่น้ำให้สารเคมีออกก่อนนะครับแต่ว่าหญ้าเราเนี่ยไม่มีสารเคมีครับ เราเลยให้กินได้เลยนะครับหญ้าเราครับ อีกหน่อยไก่ก็อีกหน่อยไก่ก็มาจิกกินนะครับ จะช่วยลด จะช่วยคลายเครียดช่วยให้ไก่แข็งแรงนะครับ ไก่จะได้ ไก่ได้คุ้ยเขี่ย ได้จิกกินนะครับ เราเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับไก่เรานะครับ อีกอีกหน่อยก็มาครับ บางตัวก็ยังไม่เห็นนะครับนะครับบางตัวก็ยังไม่กล้ามานะครับ กำลังวิ่งมาแล้วครับ กำลังเดินมากินเรื่อยๆนะครับนะครับ ถ้าเราให้ กินแต่หัวอาหาร ช่วงนี้หัวอาหารแพงครับข้าวของแพงขึ้นนะครับ เราต้องหาวิธีลดต้นทุนนะครับ เราจะมีอาหารเสริมให้ กินด้วยนะ เราจะมีอาหารเสริมให้กินด้วยนะครับ หญ้า ทั่วไปนะครับไก่จิกกินหมดนะครับ เราจะปลูกหญ้าหวานอิสราเอลไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อผสมอาหารนะครับ เพื่อผสมอาหารให้ไก่กินนะครับแต่ว่าหญ้าหวานเรายังไม่โตครับ เพราะอยู่ข้างนอกก็มีนะครับที่โดดที่กระโดดออกไปได้ครับสูงสองเมตรยังกระโดด ยังกระโดดออกไปได้ครับสูงสองเมตร นี่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ไก่รุ่นก็มีนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เพื่อจะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อนะครับ จะช่วยให้ไก่คลายเครียดครับ ร่างกายแข็งแรงครับ จะได้ ออกไข่ให้เราเยอะๆนะครับ ไก่จะกินจะ ไก่จะกินอาหารเสริมเป็นจะได้อ้วนนะครับ ไก่จะได้แข็งแรงนะครับ ถ้าเราไปเอา ผักเศษอยู่ที่ตลาดมาเราก็ต้องแช่น้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับ เพื่อให้สารเคมี ออกนะครับ เราถึงจะเอามาโยนให้ไก่กินได้นะครับ แต่ว่าหญ้าเรานี่ สามารถให้กินได้ ได้เลยนะครับ ไม่มีสารเคมีครับ เราใช้เราไปขุดมานะครับ หรือว่าจะเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเนาะมาโยนให้ไก่กินได้นะครับ รุ่นลูกก็มีนะครับ รุ่นลูก ไก่ได้ขุยเคีย นะครับ รุ่นลูกครับ ตัวใหญ่ครับนี่ครับ รุ่นลูกเป็นตัวผู้ครับ ตัวใหญ่ครับ เราจะให้ช่วงสายๆนะครับ หญ้าเราจะให้ช่วงสายๆนะครับ หลังจาก กินอาหารเช้าเสร็จนะครับเราช่วงสายๆเราก็เอาหญ้าให้ไก่กินนะครับ เราให้บางวันนะครับ สามสี่ วันเราให้ครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยเสริมโปรตีนนะครับ ไก่จีกินดีนะครับ ครับ ถ้าใครอยากลองหาหญ้าหาอะไรให้ไก่เป็นอาหารเสริมก็ ลองได้นะครับ แม่พันธุ์เราตัวใหญ่นะครับ นะครับ เป็นหญ้าอะไรก็ได้นะครับ ไก่กินหมดนะครับ ไก่จะคุยเขี่ยจีกินดอกหญ้านะครับ กินหมดนะครับ ไก่เรามีเยอะกว่านี้นะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ยังไม่มา ตัวที่ไม่มาก็มีนะครับ ถ้าใคร ชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง ยุทธหนองไผ่ฟาร์มนะครับ ถ้าสนใจลูกไก่บ้านก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ช่องยุทธหนองไผ่ฟาร์มก็ลาไปลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ